ประโยคภาษาอังกฤษเรียงคำจากหน้าไปหลัง ฝึกคิดหาประโยคภาษาไทยง่ายๆและกระชับ เพื่อให้สามารถแปลงเป็นภาษาอังกฤษได้อย่างรวดเร็ว พวกเขาจะเปิดจาก 10 โมงเช้า They will open from 10 o'clock. เราจึงควรไปถึงหลังจากเวลานั้น We should arrive after that time. พวกเขาจะไปห้องน้ำ They will go to the washroom. โปรดนำทางพวกเขาด้วยนะ Please lead them the way. พวกเขาจะเพลินกับทุกอย่างเหล่านี้ They will enjoy all this. ทุกอย่างสมบูรณ์แบบมากๆ Everything is perfect. พวกเขาจะแพ็คอาหารที่เหลือให้เรา They will pack the leftover food for us. ฉันเป็นคนที่ขอให้พวกเขาทำ I am the one who asked them to do. พวกเขาจะมีมื้อเที่ยงที่รวดเร็ว They will have a quick lunch. ดังนั้นพวกเขาจะมาทันเวลา So they will come in time. พวกเขาจะไม่ทานของดอง They will not eat pickles. พวกเขาเลือกมากเรื่องอาหาร They are very selective about the food. พวกเขาจะไม่ทานของทอด They will not eat fried food. พวกเขากำลังลดน้ำหนัก They are on a diet. พวกเขาจะรู้สึกหิวมาก They will feel very hungry.
ดังนั้น รบกวนสั่งพิซซ่าเพื่อรอพวกเขาด้วย So, please order pizza to wait for them. พวกเขาจะเริ่มด้วยเครื่องดื่มอุ่นๆ They will start with hot drinks. แต่ฉันไม่รู้เรื่องเมนู But I don't know a menu. พวกเขาจะเรียกบริกรหญิงเพื่อเช็คบิล They will call a waitress to check bill. รบกวนให้บริการพวกเขาด้วยนะ Please serve them. พวกเขาจะลองชิมอาหารนี้ They will try this food. ฉันคิดว่าพวกเขาจะชอบมัน I think they will like it. พวกเขาจะเลี่ยงเครื่องดื่มเย็นๆ They will avoid cold drinks. พวกเขามีอาการเจ็บคอ They have a sore throat. พวกเขาจะเลี้ยงมื้อเย็นคุณ They will treat you dinner. ฉันอยากให้คุณมานะ I want you to come. พวกเขาจะสั่งเครื่องดื่มตอนนี้ They will order some drinks now. โปรดแนะนำเมนูพิเศษของเราด้วยนะ Please recommend our special menu. พวกเขาจะสั่งเครื่องดื่มที่นี่ They will order some drinks here.
แต่ว่าฉันไม่เข้าใจภาษาของพวกเขา But I don't understand their language. พวกเขาจะสั่งไอศกรีม They will order ice cream. แต่ว่าเราไม่มี But we don't have. พวกเขาจะสั่งจาก GrabFood. They will order from GrabFood. ฉันจะดาวน์โหลดแอปก่อน I will download an application first. พวกเขาจะสั่งน้ำมะพร้าว They will order coconut juice. โปรดเรียกบริกรด้วย Please call the waiter. พวกเขาจะสั่งมื้อเที่ยงแบบข้าวกล่อง They will order lunch box. มันไม่แพงนะ คุณรู้ไหม It is not expensive, you know. พวกเขาจะสั่งอาหารจานหลักเท่านั้น They will order a main course only. และพวกเขาไม่ต้องการข้าว And they don't want rice. พวกเขาจะสั่งอาหารทีหลัง They will order the food later. ฉันจะโบกมือเมื่อพวกเขาพร้อม I will wave my hand when they are ready. พวกเขาจะเสิร์ฟออเดิร์ฟดีๆ They will serve good appetizer.
ฉันเตรียมเรื่องนี้กับพ่อครัวแล้ว I prepared this with chef already. พวกเขาจะอุ่นปลาสัก5นาที They will warm the fish for 5 minutes. พวกเราคุยกันก่อนเถอะ We shall talk first. พวกเขาจะเอาเครื่องดื่มกลับด้วย They will take back the drinks. โปรดห่อมันให้พวกเขาด้วยนะ Please wrap it for them. พวกเขาจะเอาอาหารที่เหลือ They will take the leftover food. ดังนั้น ฉันจะสั่งเพิ่มให้พวกเขา So, I will order some more for them. จบแล้วครับ จะเห็นว่าพวกเราสามารถใช้คอนเซปต์การเรียงคำแต่งประโยคเพื่อคุยกับคู่สนทนาให้ยาวขึ้นได้เรื่อยๆ ขอให้ทุกคนมีความมั่นใจในการฝึกเรียน ฝึกพูดภาษาอังกฤษด้วยตนเอง เพราะว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้พวกเราพูดภาษาอังกฤษได้เก่งๆ บ๊ายบายครับ